คุณผู้ชมคะที่จังหวัดสงขลามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมแล้วกว่า หกพัน คนนะคะ ผู้ป่วยกว่าครึ่งคือ สามพัน คนเนี่ยค่ะ รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนาม ส่วนใหญ่ไม่มีอาการ ก็อาจจะเรียกว่าอยู่ในโซนผู้ป่วยที่เป็นสีเขียวนะคะ
ค่ะแต่ว่าก็มีข้อมูลพบนะคะว่าผู้ป่วยโซนสีเขียวนั่นแหละมีอัตราเปลี่ยนที่จะเป็นผู้ป่วยสีเหลืองถึงร้อยละยี่สิบห้าเลยนะคะทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนเตรียมพื้นที่โรงพยาบาลสนามค่ะสำหรับผู้ป่วยสีเหลืองนะคะโดยจะใช้รูปแบบของโรงพยาบาลบุษราคัมมาเป็นโมเดลนะคะติดตามรายงานของคุณเพชรราจิกคำค่ะ
ทีมแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ติดตามอาการผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลสนาม ศูนย์ประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผ่านระบบออนไลน์ ที่นี่สามารถรองรับผู้ติดเชื้อโซนสีเขียวซึ่งไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อยจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เตียง ขณะนี้มีผู้ป่วยครองเตียงแล้วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ คน ขณะเดียวกันเพิ่มโซนพื้นที่รองรับผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกมากกว่า สามร้อย เตียง ส่วนหนึ่งใช้รองรับผู้ติดเชื้อโซนสีเหลือง ซึ่งจากข้อมูลพบว่าผู้ติดเชื้อจากโซนสีเขียวมีอัตราเปลี่ยนเป็นผู้ป่วยโซนสีเหลืองถึงร้อยละยี่สิบห้า
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในกลุ่มสีเขียวเนี่ยจะกลายเป็นสีเหลือง คือเริ่มมีปอดอักเสบแล้ว เริ่มต้องการดูแลมากขึ้นนะครับ อาจจะต้องมีการได้รับยาต้านไวรัสนะครับ ซึ่งถ้าถ้ามองตอนนี้ในตัวเลขพื้นที่ในโรงพยาบาลเองเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ นะครับที่จะรองรับในกลุ่มสีเหลือง ร่วมกับอาจจะต้องมีกลุ่มที่เป็นสีแดงหรือสี สีส้ม
พื้นที่สำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโซนสีเหลืองจัดไว้เฟสแรก หกสิบ เตียง ใช้รูปแบบโรงพยาบาลสนามบุษราคัมเป็นโมเดลต้นแบบ การจัดพื้นที่ไม่ต่างจากผู้ป่วยสีเขียวมากนัก มีการเว้นระยะห่างมากขึ้นสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เครื่องมือ ส่วนการดูแลผู้ป่วยจะต้องเพิ่มความถี่ในการตรวจวัดสัญญาณชีพ และต้องจ่ายยาต้านไวรัสร่วมด้วย นอกจากการปรับพื้นที่โซนด้านในแล้วค่ะ ด้านนอกเองก็มีการยกระดับมาตรการให้เข้มข้นมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะโดยกำหนดให้เฉพาะผู้ป่วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นที่สามารถเข้าออกได้ค่ะ ขณะที่อัตรากำลังเจ้าหน้าที่ก็จะมีการดึงทีมแพทย์พยาบาลที่ให้บริการผู้ป่วยทั่วไปมาช่วยในโรงพยาบาลสนามมากขึ้นค่ะ โรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะเป็นศูนย์กลางในการรับผู้ป่วยโซนสีเหลืองของจังหวัดสงขลา จึงมีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลหลักในพื้นที่เพื่อดูแลผู้ป่วยร่วมกัน
สนธิกำลังอัตรากำลังแพทย์พยาบาลรวมนะครับ โดยเฉพาะโรงพยาบาลหลักๆก็คือโรงพยาบาลสงขลา โรงพยาบาลหาดใหญ่ แล้วก็มอเนี่ย เราอาจจะมีการรวม อัตรากำลังกัน แล้วก็มีการมาช่วยกันเพื่อที่จะดูแลในเคสที่เป็นส่วนสีเหลือง ทั้งนี้ก็รวมถึงโรงพยาบาลชุมชนด้วย ถ้าเขามีอัตรากำลังที่จะเพียงพอที่จะเข้ามาร่วมกัน นะครับในการดูแลเคส
การบริหารจัดการโรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นไปตามแผนการแก้ปัญหาผู้ป่วยล้นเตียงโดยเฉพาะการบริหารเตียงในโรงพยาบาลหลัก เพื่อให้มีเตียงว่างสำหรับผู้ป่วยสีแดงหรือสีส้มซึ่งต้องใช้ท่อช่วยหายใจหรือเครื่องออกซิเจนและต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด สำหรับสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสงขลายังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องล่าสุดมีผู้ติดเชื้อสะสมในระลอกเดือนเมษายนแล้วมากกว่า หกพัน คนและเกือบ สามพัน คนเป็นผู้ป่วยที่ยังรักษาตัวในโรงพยาบาล ภัสราจิตคำ ThaiPBS รายงาน